ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะวัดหาดล้าใต้จัดงานฌาปนกิจเสมือนจริงขึ้นที่วัดหาดล้าใต้หมู่ที่4ตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะวันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่วัดหาดล้าใต้หมู่4ตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้จัดงานฌาปนกิจเสมือนจริงขึ้นที่วัดหาดล้าใต้ค่ะเนื่องจากได้บูรณะเมรุซ่อมแซมขึ้นมาใหม่จึงได้มีการทดลองฌาปนกิจศพเสมือนจริงขึ้นโดยใช้ต้นกล้วยเป็นตัวแทนศพใส่ในโลงแล้วทำการฌาปนกิจให้สมจริงโดยมีนางธนพรคำจรสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขต2มาเป็นประธานในครั้งนี้นะคะมีพระครูพิทักษ์สารกูลเจ้าคณะอำเภอท่าปลาเจ้าอาวาสวัดผาเลือดมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีพระวันชินวโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดหาดล้าใต้เป็นผู้ดำเนินงานในครั้งนี้พร้อมทั้งกรรมการวัดซึ่งก็ได้มีชาวบ้านในพื้นที่เดินทางมาร่วมสังเกตการด้วยนะคะซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาค่ะสำหรับวัดหาดล้าใต้นั้นเป็นวัดที่เก่าแก่มีพระอยู่เพียงรูปเดียวนะคะเนื่องจากเป็นวัดอยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะมีบ้านเรือนอยู่เพียง70หลังคาเรือนเวลาบิณฑบาตเนี่ยก็จะเดินมาไกลนะคะเป็นเหตุให้ไม่มีพระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่ซึ่งก็มีเพียงพระวันชินวโรซึ่งชาวบ้านได้ไปนิมนต์มารักษาการเจ้าอาวาสอยู่เพียงรูปเดียวค่ะซึ่งท่านก็เป็นพระนักพัฒนามาจำพรรษาอยู่เพียงแค่6เดือนนะคะท่านก็สามารถบูรณะเมรุจนแล้วเสร็จแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างภายในวัดค่ะซึ่งก็จะต้องซ่อมแซมใหม่โดยเฉพาะศาลาที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะเนื่องจากหลังคารั่วพื้นแตกใต้ถุนศาลาเนี่ยยังต้องใช้ไม้เสาไปค้ำยันเนื่องจากมันผุพังค่ะทั้งยังไม่มีพระอุโบสถไว้สำหรับบวชพระหรือว่าทำศาสนกิจต่างๆพระวันชินวโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดหาดล้าใต้จึงขอบอกบุญมาในครั้งนี้นะคะหากท่านใดมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพในการบูรณะครั้งนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ตรงค่ะ 081-806-0938 พระวันชินวโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดหาดล้าใต้ได้โดยตรงเลยนะคะหรือจะร่วมบริจาคเป็นปัจจัยเพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ในครั้งนี้โอนเข้าบัญชีได้เลยค่ะที่ 01565 282 2671 บัญชีออมทรัพย์นะคะธนาคารธกส.ค่ะชื่อบัญชีวัดหาดล้าใต้จึงขอบอกบุญมาณที่นี้ด้วยค่ะโนวินทิพย์วิชัยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน